สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ผมพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ โอ้ตอนเช้าสวยครับมีหมอกลอย มีหมอก อยู่บนยอดหญ้า บรรยากาศยามเช้าเช้า เสียงนกเขาร้อง สวยครับ มีกระท่อมกลางนา ตะวันกำลังขึ้น หมอกทั้งนั้นเลยครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาชมคลิปช่องเสือน้อยมังกรน้อย อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ สวัสดีครับ